สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ เช้านี้ ตื่นไปเอาหินครับ ได้พบ รถ ประสบอุบัติเหตุครับผม เมื่อกี้ครับ สดๆร้อนๆเลย มาเจอพอดีครับ ตกถนนครับมาจาก ทางนู้นอะ มาเลยนี้ ไม่ทราบว่าหลับในหรือเปล่า นะครับยังไม่ได้สอบถามทาง โชเฟอร์ครับ เจ็บอยู่แต่ว่าไม่มีใครเป็นไรมากนะครับ โอ้โห นี่ครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีห้าครึ่งครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ โอ้ ตกใจมากเลยเมื่อกี้ นู่นครับรถผมก็จอดอยู่นู่นแหละ ดูฝั่งนี้ รถใส่ของมาด้วยครับ รถใส่ของมาด้วย เราจะ ไม่รู้ว่าเราจะกลับมาทันตอนเขากู้หรือเปล่านะ เพราะจะไปเอาหินครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้น
รับวะ โอ้ กากเอ้ย
มาจากไหนกันพี่ พี่มาจากไหน
มันจะประสาทเลย
บอก นะครับ โรย ตู้บัด หลับในนะครับพี่แกบอกว่าหลับใน นี่ครับ เป็นรถขนตู้ครับเฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า
เออกินมันรับวะ
นี่ครับ
มันก็กูกูกูไปยังด้วยวะกูไปยัง แต่เมื่อก่อนอะทำประกัน
ธรรมดาครับ
ประกันยังชอบซื้อรถ
เนี่ยช่วงประมาณนี้แหละ ช่วงประมาณนี้จะชอบง่วงนอนครับ เวลาขับรถล่องไกลๆเนี่ย จะเอาไปลงแคนดงครับมาจากอำเภอปราสาท
เราเป็นโรยอม
ไม่ถึงครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเสียหายมากนะครับเพราะว่าพี่ก็บอกว่าไม่ได้มาเร็ว อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนกู้ว่าจะมาทันหรือเปล่านะ ถ้าทันเดี๋ยวผมจะลงถ่ายให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปเอาหินก่อนนะครับ สวัสดีครับ